คนท้องรับประทานอาหารแบบนี้จะทำให้ลงลูกเต็มที่แล้วก็คุณแม่ไม่อ้วนด้วย ต้องรับประทานแบบไหนวันนี้คุณแม่ไปฟังกันเลยนะคะ การรับประทานอาหารนะคะของคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยจะส่งผลต่อทารกในครรภ์เป็นอย่างมาก แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของคุณแม่ด้วย เพราะหากเรารับประทานอาหารได้ดีนะคะ ได้ถูกตามหลักโภชนาการเนี่ยก็ทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะมีการเจริญเติบโตนะคะ ตามอายุครรภ์คลอดออกมาก็ครบกำหนดน้ำหนักก็ 2,500 กรัมขึ้นไปนั่นเองค่ะ แต่ก็มีทารกในครรภ์นะคะ บางคนบาง ที่อยู่ในครรภ์ของคุณแม่นะคะ อาจจะไม่โตตามอายุครรภ์ก็เป็นไปได้ อาจจะตัวเล็กกว่าอายุครรภ์อาจจะเกิดจากสุขภาพด้านร่างกายของคุณแม่ไหม คุณแม่มีโรคประจำตัวหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นสภาพมดลูกของคุณแม่ก็ได้ อาจจะไม่มีความพร้อมในการตั้งครรภ์นี้ หรืออาจจะเกิดจากภาวะน้ำคร่ำนะคะ ที่อยู่ใน มดลูกร่วมกับทารก หรือว่าเป็นเรื่องของรกก็แล้วแต่เรื่องของสายสะดือก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งปัญหาของตัวทารกเอง อาจจะมีการติดเชื้อ หรือว่ามีโรคประจำตัว หรือว่ามีโครโมโซม DNA อะไรต่างๆที่ผิดปกติไหมนะคะ นี่ก็คือเป็นความผิดปกติของทั้งตัวคุณแม่เอง แล้วก็ตัวมดลูก แล้วก็ตัวทารกนั่นเองค่ะ แต่หากคุณพ่อคุณแม่ หากคุณแม่นะคะ หากคุณแม่ไม่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพด้านร่างกาย เรื่องของมดลูก แล้วก็ทารกไม่มีปัญหานะคะ ใดๆเกี่ยวกับทารกที่จะ เจริญเติบโตในครรภ์ของคุณแม่ อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้ทารกเนี่ยค่ะ มีการเจริญเติบโตนะคะ สมบูรณ์ตามอายุครรภ์นั่นเองค่ะ คราวนี้คุณแม่จะต้องรับประทานอาหารแบบนี้นะคะ ที่จะทำให้ น้ำหนักเนี่ยค่ะลงที่ลูกแล้วก็ไม่ไปสะสมที่แม่ พูดง่ายคือคุณแม่ไม่อ้วนนั่นเอง รับประทานอย่างแรกเลยนะคะ การทานให้ถูกวิธีก็คือเน้นอาหารครบ 5 หมู่นี่เป็นหลักเลย แล้วก็ให้คุณแม่เน้นกลุ่มของโปรตีนนะคะ แต่ถ้าคุณแม่อยู่ในช่วงของการแพ้ท้องในช่วงไตรมาสแรก แนะนำว่ายังไม่ต้องเน้นเรื่องนี้มาก ก็คือดูแลรักษาตัวเองให้หายแพ้ท้องก่อน ถ้าเข้าสู่ไตรมาสที่2แล้ว อาการแพ้ท้องดีขึ้นแล้ว เริ่มรับประทานอาหารได้แล้ว เน้นกลุ่มโปรตีน โปรตีนก็มาจากพวกเนื้อสัตว์นะ เนื้อสัตว์ก็รับประทานให้หลากหลาย เนื้อปลา เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อกุ้ง หรือว่าพวกอาหารทะเลอะไรต่างๆนะคะ พยายามทานให้หลากหลาย อย่าทานเดิมๆซ้ำๆ ไม่งั้นคุณแม่ก็จะได้คุณค่าอาหารอย่างเดิมๆนะคะ แล้วก็พวกโปรตีนจากพืชก็ได้จากถั่วก็ดีนะคะ อันนี้ก็สลับหมุนเวียนเปลี่ยนไป หากเรารับประทานโปรตีนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายทั้งตัวแม่และก็ทารกในครรภ์เนี่ย จะส่งผลทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยค่ะ เจริญเติบโตดี วิธีที่2นะคะ ก็คือ ไข่นะคะคุณแม่ไข่นี่มีประโยชน์มากๆโดยเฉพาะคุณแม่ตั้งครรภ์นะส่งผลต่อทารกในครรภ์แต่ว่าแนะนำให้รับประทานเป็นพวกไข่ที่ไม่ใช้น้ำมันเช่นไข่ต้มไข่ตุ๋นหากรับประทานไข่เจียวไข่ดาวก็อย่าทานบ่อยจนเกินไปนะคะเพราะว่าอาจจะได้พวกไขมันไปด้วยนั่นเองค่ะ อันที่3นะคะก็คือเรื่องของนมนะคะนมเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็ทารกในครรภ์นมก็เป็นแหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมเลยนะควรเลือกรับประทานนมพร่องมันเนยนะหรือว่านมไขมันต่ำ จะดีกว่านะคะคุณแม่แล้วก็ไม่แนะนำรับประทานนมรสหวานรสช็อกโกแลตหรือว่ารสอื่นๆดีที่สุดคือนมรสจืดแล้วก็อาจจะพร่องมันเนยด้วยก็ได้นะคะนอกจากพวกนมแล้วก็เป็นชีสนะคะผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม โยเกิร์ตนะอันนี้เป็น รับประทานพวกไขมันต่ำเนี่ยก็จะดีกว่านะคะจะให้พลังงานน้อยกว่านั่นเองค่ะต่อไปนะคะก็คือพวกผักผลไม้นะคะคุณแม่รับประทานเนื้อสัตว์เยอะๆแล้วก็อาจจะส่งผลทำให้ท้องผูกได้ แนะนำรับประทานผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์เยอะๆนะคะแล้วก็ผลไม้ไม่แนะนำรับประทานพวกผลไม้ที่มีรสหวานจัดนะคะเช่นพวกเงาะลำไยนะคะทุเรียนอันนี้รสหวานจัดคุณแม่อาจจะได้น้ำตาลมากขึ้นอาจจะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ด้วยก็ได้แนะนำว่ารับประทานผลไม้ที่ไม่หวานจัดนะคะเช่น แอปเปิลนะคะแอปเปิลเขียวเนี่ยก็จะน้ำตาลน้อยกว่าแอปเปิลแดงนะ ฝรั่งนะคะชมพู่นะคะอย่างเงี้ยเป็นผลไม้ที่หาได้ง่ายในประเทศไทยของเรานะคะเพราะฉะนั้นควรจะเลือกนะคะให้ทานให้หลากหลายในแต่ละอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้คุณแม่เน้นย้ำคือเรื่องของปลาทะเลนะคะอาหารทะเลก็สำคัญเนาะนอกจากให้ธาตุไอโอดีนแล้วนะให้โปรตีนสูงด้วยนะปลาทะเลก็ตั้งแต่ปลาที่ไม่ได้ราคาแพงมากเช่นปลาทูน่าปลาแซลมอนนะคะพยายามสลับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆสัปดาห์หนึ่งก็ให้ทานได้อย่างน้อยสัก 2-3 ครั้งนะคะอันไหนที่ราคาไม่แพงมากก็สามารถหาซื้อรับประทานได้นะคะเพราะฉะนั้น 4 อาหารนี้ที่คุณแม่รับประทานนะคะแล้วส่งผลต่อทารกในครรภ์ส่งผลต่อทำให้ทารกในครรภ์น้ำหนักดีแล้วก็ทำให้คุณแม่ไม่อ้วนก็คือเน้นกลุ่มของโปรตีนส่วนกลุ่มพวกคาร์โบไฮเดรตแป้งข้าวนะคะแนะนำว่าให้ลดปริมาณลงไม่ต้องเน้นย้ำเยอะเพราะเหล่านี้สะสม จากแป้งคาร์โบไฮเดรตก็เปลี่ยนเป็นไขมันทำให้คุณแม่มีรูปร่างที่อ้วนแล้วก็ลดน้ำหนักยากหลังคลอดแล้วก็เน้นพวก ผักผลไม้ให้เยอะขึ้นที่รสไม่หวานส่วนพวกของหวานน้ำหวานน้ำอัดลมหรือว่าผลไม้รสหวานๆนะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงไว้จะดีกว่าแต่ถ้ากินก็คือกินได้นิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะแล้วก็พวกของทอดของมันนะคะก็อย่ารับประทานบ่อยจนเกินไปนั่นเองค่ะ เพียงคุณแม่ปฏิบัติตัวเท่านี้นะคะน้ำหนักของลูกก็จะขึ้นดีเจริญเติบโตดีแล้วก็ทำให้น้ำหนักของคุณแม่ไม่เพิ่มมากขึ้นจนเกินไปส่งผลให้ลดยากหลังคลอดนั่นเองค่ะ